มาพูดคุยบนเวทีนิดนึงนะขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เรียนเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ เห็นหน้าคุณณรงค์ชัยนะฮะท่านเป็นนายกเทศบาลตำบลแสนสุขนะฮะแต่ถ้าจะบอกว่าเป็นนายกสโมสรนิสิตของมาบูรพายังเชื่อนะครับยังหนุ่มเหลือเกิน
เมื่อกี้เล่นมุกเอ่อคุณณรงค์ชัยแล้วก็คุณปื้มไปเป็นยังไงบ้างครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
คือจริงๆต้องมีสารนะเพราะเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตเรียกท่านว่าคุณตุ้ย
อ๋อ
งานนี้ก็มาครบเลยทั้งคุณตุ้ยคุณณรงค์ชัยและคุณปลื้ม
ทั้งคุณชัยแล้วก็คุณปื้มเลย ผมว่าเราเลิกเล่นมุกนี้กันเถอะพี่ เอาจริงเหรอ
พอโดนเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรงั้นเราก็ถือว่าเป็นเล่นมุกที่เขาใช้กันอยู่แล้วนะ
โอเคแล้วหลายคนนะครับอาจจะไม่ทราบว่านะครับนอกจากคุณตุ้ยเนี่ยจะเป็นนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขแล้วอีกจ็อบหนึ่งมีจ็อบพิเศษนะฮะก็คือว่าท่านเป็นกรรมการบริหารเดอะไทยรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทที่หรูที่สุดเลิศที่สุดในบางแสน
อ่า
นะจ๊ะคือยิ่งกว่าห้าดาวอ่ะเอาไปสิบแปดดาวเลยแล้วกัน
โอ้โห
นะครับผม
ขนาดนั้นเลยทีเดียว
เรียนถามนิดนึงครับท่านว่าร้าน Sweets Mania แบบนี้เนี่ยตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนชอบทานขนมหวานหรือเปล่า
ครับจริงๆแล้วขนมหวานก็ทานบ้างนะครับ แต่ว่าเริ่มแก่ตัวก็ทานน้อยลงนะครับก็แต่ก็ยังทานอยู่นะครับ จริงๆแล้ววัตถุประสงค์เนี่ยเราเรามีแต่ไทยเบเกอรี่แล้วนะครับซึ่งเปิดมานานแล้วบริเวณชายหาดบางแสนแล้วก็
ครับ ครับผม
ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะน้องๆนิสิตมบูรพานะครับ
อืมครับผม
เราก็คิดว่าตอนนี้พอดีตัวผมเองเนี่ยมาให้พรรคพวกมาทำโครงการที่ The Campus แห่งนี้นะครับ
ครับผม
เราก็เลยอยากให้ The Thai เนี่ยมาเข้าใกล้ชิดน้องๆมากขึ้น แล้วก็เนื่องจากว่าเขาเป็นลูกค้าหลักของเราแล้วก็
ครับผมมาเอาใจแฟนๆแฟนคลับ
อยาก ใช่อยากให้มีสีสันมากกว่านะครับเพราะว่าแคมปัสเองก็เป็น
ครับ
mall ใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มโดย The Thai เนี่ยเพิ่งมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกที่นี่นะครับเดี๋ยวคงจะมีร้านค้าอื่นอีกมากมาย
ครับผม
ที่เป็นถูกใจวัยรุ่นเนี่ยมาเปิดนะครับ
เรียกได้ว่าใครที่เป็นแฟนๆของขนมเนี่ยจากเดอะไทยเบเกอรี่